สวัสดีครับ อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้มาสรุป SET fifty Index Futures กันนิดนึงนะครับ พรุ่งเมื่อวานนี้ผมจุ้งมากเลยนะ เออ เมื่อวานผมก็ไม่ได้มาไลฟ์นะ ดูให้ทุกคนเนาะ เออวันนี้จริงๆผมก็มีเวลาแป๊บเดียวแหละ โห นี่มันจะจะหกโมงแล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมต้องไปรับลูกละ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพูดสั้นๆแล้วกัน วันนี้เป็น Bear Bar เป็น Big Bear Bar เป็น Big Bear Breakout Bar ปิดใกล้ low นะก็แล้วก็เบรกไอ้ low ของเนี่ย low ของอะไรนะ วันที่ สิบสาม เนี่ย เอ้ยไม่ใช่สิ low ของเมื่อวันวันอังคารอ่า low ของวันอังคารเนี่ยลงมานะครับ แล้วก็ strong ด้วยแล้วปิดข้างล่างเลยนะครับ คือ bear เนี่ยโชว์พลังโชว์ strength ให้เห็นว่าเนี่ยฉัน control ตลาดนะเว้ย แล้วตลาดเนี่ยยังน่าจะลงต่อเนื่องลงไปนะครับข้างล่างนี้นะครับนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้มันเป็น sell climax นะครับ แล้วก็มันถึงระยะจริงๆมันถึงระยะ measure move หลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างตัวนี้นะครับ ที่เราคุยกันไว้เมื่อวันก่อนเนาะนี่นี่ตัวนี้ผมพอดีผมเลื่อนมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยระยะตัวนี้เนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณใต้ low ของ สิบสาม November ปี สองพันยี่สิบ นะครับ bear เนี่ยมองว่าตลาดเนี่ยได้ break broad bear channel เนี่ยลงไปสำเร็จแล้วนะครับเนี่ยชุดเนี้ยที่ขึ้นมา test low เนี่ยเรากำลังมีทิศทางลงต่อไป โดย bear มองว่าตลาดจะต้องลงไปข้างล่างนี้นะครับโซนข้างล่างคือต่ำกว่า high ของไอเนี้ยแปด October นะครับนะครับ ลงไปจนถึงเนี่ยที่ลุงฉลกพูดนะเนาะ <laughs> เสร็จที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดเนี่ย เอาจริง bear bear กำลังบอกตลาดแบบนี้จริงนะครับเอ่อแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเอ่อภาพรวมเนี่ยตลาดน่าจะยังมีทิศทางลงอยู่นะครับ แต่ว่าเอ่อด้วย context มันหลายอย่างนะครับ โดยอย่างอย่างอย่างแรกก็คือวันนี้มันเป็น sell climax เนาะแม้ว่ามันจะเป็น strong good strong bear breakout นะครับ คืออย่างน้อยพรุ่งนี้ผมว่ามันต้องมี trigger sell signal คือลงไปต่ำกว่า low ของวันนี้ แล้วค่อยมี reversal แต่ผมว่าพรุ่งนี้มันน่าจะน่าจะน่าจะเป็น disappointment ของพวกพวก bear ผมว่าพรุ่งนี้มันน่าจะมีเป็นเป็น sideway อ่ะอาจจะเป็น bull doji หรือเป็น bull bar นะครับ อันนี้เรายังไม่รู้เนาะเดี๋ยวดูตรงนี้สิอีกสองวันนี้ อืมนะถึงระยะนี้จริงๆด้วยนะครับ คือพวก bear เนี่ยต้องการให้ตลาดเนี่ยมันลงไปที่ระยะเนี่ย แปดสามแปดจุดสาม นะครับ คือการ break range ของไอ้ สิบสอง day range เนี่ย ช่วงที่มันช่วงต้นเดือนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยช่วงกลางเดือนถึงต้นเดือนถึงกลางเดือน October เนี่ยที่เรา sideway กันอยู่นานเนี่ยมันเบรกลงมาแล้วก็สองวันเนี้มันคือการขึ้นไป test low นะครับ แล้วก็สร้าง low one short setup แต่ว่ามันเป็น week เมื่อวานเนี่ยมันเป็น weak low one short setup ทำให้ด้วย context โดยรวมๆเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่ตลาดเนี่ยจะขึ้นไปเป็น big bull bar นะครับแล้วขึ้นไปถึง open of week ซึ่งถ้าตลาดสามารถ reverse ขึ้นไปได้ strong ขนาดนั้นเนี่ยเป็น two bar reversal คือหมายถึงว่าพรุ่งนี้เป็นบาร์ใหญ่พอๆกับบาร์วันนี้เนาะฟึบขึ้นไปนะแล้วไปปิดนะแถวแถว open of week เนี่ยจะทำให้ daily ใน weekly chart เนี่ยมันเป็นมันเป็น bear มันเป็น doji มันเป็น doji bar ใน weekly chart นะครับ ซึ่งพวก bulls เนี่ยควรจะต้องทำให้ได้อย่างน้อยก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเราพวก bear ต้องการกลับกัน พวก bear ต้องการให้มี follow through selling แล้วก็เป็น bear bar ปิดใกล้ low นะครับ ลงมาปิดเนี่ยที่ข้างล่างนี้เลยนะครับนะเพื่อเพิ่มโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะลงลงต่อเนื่องมาข้างล่างนี้นะครับโดยโดยเรามีระยะ measure move ลงไปอย่างเงี้ยถึงนี่เลย ถ้าเบรกทั้งชุดนี้นะครับ ทั้งชุดนี้เลย ชุดใหญ่นะครับเนี่ยรวม e small range ตัวนี้ด้วยเนี่ยมันจะลงไปถึงนี่นะครับ ก็คือลงไปโซนนี้แหละนะครับ ที่ลุงฉลกบอกเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ odds มันก็ favor bear มากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้นะ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันมันอยู่ใน strong bear leg นะครับ เรายังไม่เห็น bottoming ของชุดนี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า September นะครับมันตลาดยังต้องการให้มี reversal ให้มี strong buying pressure มากกว่านี้นะครับ เพื่อเนี่ยดูลงมาเนี่ยยังไม่มีเลยนะ ยังไม่เห็นก็มีชุดนี้แหละ แต่ว่ามันก็ซึ่งพวก bull คงต้องการให้ชุดนี้เป็น final flag แล้วก็ที่ชุดลงมาเนี้ยลงมาแล้วก็ถึงตรงระยะ measure move เนี่ยแล้วกลับขึ้นไปเป็น bull trend นะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่น่าจะง่ายแบบนั้นสำหรับพวก bull นะอ่า ก็เพียงแต่ว่ายิ่งลงมาที่ low เนี่ยเนี่ยใกล้ๆระยะ measured move ตัวนี้นะครับแถวๆนี้หรือแถวๆนี้นะครับ สองแปดสองห้าจุดหนึ่งถึงแปดสามแปดจุดสามเนี่ยแถวๆโซนเนี้ย bear ต้องโดน challenge อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับ นะครับเพราะว่ามันอยู่ในมันเริ่มเข้าสู่ buy zone นะครับเพราะฉะนั้นมันมันมันก็มันก็มีโอกาสที่ ตลาดเนี่ยอาจจะ มี stronger buying pressure นะครับแต่ตอนนี้ ยังเรายังไม่เห็นนะเรายังเรายังต้องมองว่าตลาดน่าจะมีทิศทางที่ลงต่อเนื่องไป นะครับ แล้วก็พวก bear มั่นใจว่ามันจะเบรกสำเร็จนะครับไปดูใน five minute chart วันนี้ก็ผมก็ short นะวันนี้ผมก็ short แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้เลยเท่าไหร่วะเพราะว่า เออผม short ช่วงเช้ามาเนี่ยมันก็จริง คือผมอะ short อีบาร์นี้ไม่ทันวะจริงนะบาร์ตอน สิบโมงห้าที เสียดายชิบหายเลย จริงๆบาร์เนี้ยผมควรจะได้หนึ่งเท่า เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลย ซึ่ง ผมไม่ก็โง่จริงนะ คือจริงๆผมควรจะ exit ที่หนึ่งเท่าของ risk ตัวนี้ คือว่าผมมา short late short ตัวนี้แหละตอน สิบโมงยี่สิบ แต่ผมแม่งไม่ได้ exit ตัวนี้ว่ะ โคตรน่าเสียดายเลย จริงเห็นแล้วแหละแต่ผมแม่ง key ไม่ทัน แม่งฟึบขึ้นมาเป็นอีบาร์นี้แล้ว ผมแม่ง อืม ออเดอร์กูอยู่นี่ด้วยเฮ้ย แล้วจริงๆมันอันตรายเนาะถึงแม้ว่ามันจะ gap big gap down แล้วมี มี strong bear ดูเหมือนจะเป็น bear trend from the open ซึ่งวันนี้มันก็เป็น bear trend from the open นะ คือเป็น bear ทั้งวันเลย big bear day แต่ว่า มันมีโอกาสเหมือนกันเนื่องจากมันอยู่ที่ low ของ เอ่อตัวเนี้ยตัว ตัวชุดใหญ่เนี้ยนะครับเนี่ยที่ low ของ trading range ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน มันมีโอกาสเหมือนกันที่ที่มันจะมันจะมี stronger reversal โดยเฉพาะมันเป็น sell climax เมื่อเช้าเนี่ยนะ คือที่ low ของ trading range เนี่ยมันอันตรายเวลา short แถวๆเนี้ย ผมก็รู้อยู่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะ แบบเอาพูดจริงผมก็ เสียวนะ การวาง stop ไว้ที่บาร์ตัวนี้กับตัวนี้บางทีมันขึ้นไป ขึ้นไปสูงนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไปถึงเอ่อ close of yesterday ข้างบนนู้นเลยนะ ซึ่งมันเป็น sell climax ถูกป่ะ ผมเคยเจอมันอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยขึ้นแม่ง bar bar มี bull bar bull bar bull bar สามสี่ bull bar อยู่ๆเฮ้ยไอ้ที่นี่ทำไม bear มัน take profit เลยวะ เนี่ยเป็น consecutive bull bar แม่งลากกระชากขึ้นไปถึง ข้างบนเลย ขึ้นไปถึงตรงเนี้ยนะ close of yesterday แถวแถวโซนเนี้ย แล้วแม่งค่อยลง โอ้โห อันนี้อันตรายเนาะ short ที่ low แล้วเสือกไปวาง stop ไว้ที่บาร์หนึ่งบาร์นี้แม่งโดนกิน stop ไกลด้วย อันนี้คือความเสี่ยงหนึ่งของการ short วันนี้ ถือว่าเป็นการ short ที่ยากนะครับ ส่วนคนที่ short ตั้งแต่เมื่อวานเราก็โฮไว้เพื่อลุ้นวันนี้ก็จะได้เยอะนะครับเอ่อผม short อีกทีบาร์นี้นะครับ บาร์นี้ตอนแม่งเสียดายมากเลยเพราะมันจะปิดเที่ยงแล้ว แต่ว่าน่าเสียดายที่สุดก็คือไอ้บาร์นี้แหละ คือมันมาคั่น ผมโคตรเกลียดเลยสถานการณ์แบบนี้ เพราะผมรู้ว่ามันมีโอกาสที่มันจะเป็น pullback สอง leg แล้วก็เนี่ยมันอยู่ใน triangle ผมก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ โดยเฉพาะบาร์ก่อนปิดตลาดนี่มันเล็กด้วย คือผมอะตั้งใจว่าจะ exit ที่ low นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันช่วงบ่ายอีกที เพราะว่ามันมีเคยมีเหมือนกันแบบปิดอย่างเงี้ยเป็น triangle อยู่ดีๆบ่ายแม่ง gap up ขึ้นมา คือวาง stop ไว้ตรงนี้ แม่งไปไปให้ exit ข้างบนเลย คือขาดทุนเยอะมากเคย คือเนี่ยมันจะมี gap up gap down แบบนี้แหละ ซึ่งมันจริงๆนะ บางทีมันมันขึ้นมา gap แล้วก็ลงเว้ย ผมแม่งโคตรเกลียดเลยสถานการณ์เนี่ย ผมแม่งอย่างนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมเกลียดตลาดหุ้นไทย ผมคิดว่าตลาดมันไม่ควรหยุดพักเที่ยงนะครับ จริง ตลาดส่วนใหญ่ในโลกที่มันเจริญแล้วมันก็พักเที่ยงมันไม่หยุดอะไม่รู้แม่งงี่เง่าบรมอะคือมันไม่เปิด คือจริงๆมันมันควรจะต่อเนื่องไปนะครับ แล้วก็ส่วนมันจะมีvolume น้อยก็ไม่เป็นไรก็ช่างมัน มันไม่ควรจะหยุด เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะมีgap up gap down แล้วทำให้การคาดการณ์อะไรเนี่ยมันยากนะครับเอ่อก็เพราะฉะนั้นแต่ช่วงบ่ายเนี่ยจริงๆก็ short bar นี้ได้นะโหเล็กนี้ดีมาก แต่ว่าผมแม่งมันก็อย่างที่ว่าแหละ คือช่วงบ่ายผมจะไม่มีสมาธิกับ SET ห้าสิบ แล้ว ก็จริงๆเห็นชุดนี้แหละ แล้วรู้ว่าน่าจะเป็นสอง leg pullback ของชุดนี้ เห็นไอ้ doji ตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าก็จริงๆ ถ้าตัวนี้เป็น bear bar ปิดใกล้ low ผมอาจจะ short bar นี้นะ แต่บังเอิญมันเสือกไม่ใช่ ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า ก็ไม่ได้ดูเลยเนี่ยประมาณช่วงนี้ไม่ได้ดู จนแม่งมาดูอีกทีแม่งลงมาแล้ว คือบาร์นี้ก็ไม่ได้ดู จริงๆ บาร์นี้แม่ง short ได้ มันเป็น double top เนาะแล้วก็ fail high two นะครับ เนี่ยปึ๊บลงโหถ้า short bar นี้ได้นี่แม่งสุดยอดเนาะแม่งได้สองเท่าสามเท่าเลย เนี่ยดูดิสามเท่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับมา อ๋อ ไม่ได้บอกครับ เวนนี้ปิ่งเขาเลิกค่ำครับ หกโมงครึ่งครับ เดี๋ยวกินดีกว่าครับมาเพราะว่าเพราะว่ามันกลับไปรถมันติด ครับครับ ขอโทษ ไม่ไม่เอาครับ ครับครับ เดี๋ยวไว้ไว้ ครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ครับมามา อ่ะต่อต่อ ก็ คุณดูเห็นป่ะเนี่ยมัน โหมันเป็น sell climax คุณดู bar เนี้ยบาร์ตอนสิบเอ็ด สิบห้าโมงบ่ายสามโมงสี่สิบห้า โอ้โห bear มัน take profit แบบ อย่างรุนแรงนะ ดูดูเดี๋ยวมันถึง ระยะ measure move ของก้อนเนี้ยลงมาดูดิ เนี่ยแล้วถึง สาม เท่าของ risk ของไอคนที่ short ตัวนี้ แล้วก็ถึงระยะ measure move ตัวนี้ ซึ่งตอนเช้าเนี่ย บาร์แรกมันขึ้นมา test ดูเหมือนมันจะ break อี low นี้ เป็น fail double bottom ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็น double bottom แล้วแม่ง fail แล้ววันนี้แม่งเป็น island top เลยดูแม่ง big gap down แล้วแม่งลงปุ๊บปุ๊บแม่งลงมาถึงระยะนี้ดูแม่ง take profit ฟืด โอ้โห นะ สยองเก้าไหม จริงๆพอดีเนี่ยแล้วเราเห็นการ take profit เนี่ยเราเลยรู้ว่า เฮ้ย ลงมาที่ low เนี่ยไม่ใช่ดีนะ เนี่ยพรุ่งนี้ผมคิดว่าตลาดน่าจะ น่าจะมีการอย่างน้อย trigger sell signal คือลงมา ผมเดานะว่าน่าจะมี trigger sell signal แต่ว่า เราก็ reverse ขึ้นไป นะครับ โดยที่มันมี open of week นะครับ แล้วก็ low last week นะครับ แล้วก็ sixty minute moving E M A เนี่ยเป็น magnet ขั้นต่ำของมันแถวๆตรงนี้ แต่ว่ามันมีโอกาสเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็น เมื่อวานนี้มันเป็น มันเป็น week low one short setup เนี่ยไอไอเนี่ย gap ที่มันเบรกลงเป็น magnet แล้วก็ไอบาร์ เนี่ยของชุดนี้ นะตัวเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ย มีโอกาสเหมือนกันที่ตลาดมันจะขึ้นมานะครับ โซนนี้นะตรง ถึงตรงนี้เลยก็ได้ ก็